มาดูท่อนโซโล่กลางนะครับ สาย 4 ช่องที่2 hammer on มา 4 สาย 3 ก็เหมือนกัน ช่องที่ 2 ของสาย 3 hammer on มา 4 แล้วดีดซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์จาก 4 มา 6 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 5 ดีด2ครั้ง ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 4 hammer on มา 6 ลงไปสาย 2 ช่องที่ 5 hammer on มา 7 แล้วก็ดีดหนึ่งครั้งสไลด์มา 10 ถอยมาช่องที่ 9 10 11 12 แล้วก็หักข้อทาบมาสาย 1 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 12 ก็เราก็ดีดสาย 2 ยกก้อยมาสาย 1 ช่องที่ 14 แล้วขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 12 แล้วก็มาสาย 1 ช่องที่ 12 ครับที่ทาบนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มาดีดสาย 2 สาย 1 เดินหน้ามาช่องที่ 11เดินหน้ามาช่องที่ 13 14ครับ เอาใหม่ครับตรงนี้เดี๋ยวจะงง มันจะเป็น chromatic 11 12หาข้อทาบมาสาย 1สาย 2 12 นิ้วก้อยสาย 1ช่องที่ 14ขึ้นมาสาย 2ที่ 12 แล้วก็หาข้อทาบช่องนี้ แล้วก็มันดีดขึ้นมาสาย 2สาย 1ช่องที่ 12เดินหน้าช่องที่ 13 14แล้วก็มันดีดสาย 2ช่องที่ 14แล้วก็ถอยมาช่องที่ 13 สไลด์มา 14ของสาย 2แล้วนิ้วชี้ขึ้นมาสาย 3ช่องที่ 14สไลด์ถอยหลังมาช่องที่ 11ประมาณนี้ จากนั้นขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 9 11 สาย 3 ช่องที่ 9 ประสานนี้ครับ 9 11 สาย3ช่องที่ 9 ขึ้นมาสาย4ช่องที่ 11 9 ลงมาสาย3ช่องที่ 11นะ จากนั้นก็มาถอยมาช่องที่ 9 11 ลงไปสาย2ช่องที่ 10 แล้วขึ้นมาสาย3ช่องที่ 11 9 แล้วลงมาสาย2ช่องที่ 12 ครับ ก็ถึงสไลด์จาก 12 มา 14 ลงมาสาย1ช่องที่ 12 สาย2ที่ 15 14 15 สไลด์มา 17 นะ นะครับแล้วก็มาดีดซ้ำช่องที่ 17 15 14 15 ลงไปสาย1ช่องที่ 17ตรงนี้ก็ถอยมาช่องที่ 15 สไลด์มา 16 ขึ้นมาสาย2ช่องที่ 17 ขึ้นมาสาย3ช่องที่ 16 ลงไปสาย2ที่ 17 สไลด์มา 19 17 ถอยมาช่องที่ 15 14 hammer on มา 15 ปลดล็อกมา 14 ถอยมาช่องที่ 12 ขึ้นมาสาย3ช่องที่ 14ประมาณนี้ ประสานนี้นะครับ จากนั้นก็จะเป็น hammer on สาย2นะครับ 13 มา 14 ก็ลงนิ้วชี้สาย1ที่ 12 4 ชุด เนี่ย1 2 3 4อาจจะแล้วก็ถอยมาช่องที่ 6 ของสาย2นะครับเหมือนกันลักษณะฟอร์มเดียวกันแต่เล่น3ครั้ง พอครบ3ชุดครั้งที่3และนิ้วชี้ขึ้นมาสาย1ช่องที่5แล้วก็ขึ้นมาสาย2ช่องที่5ขึ้นมาสาย3ช่องที่7 6หมดแล้วครับ เนี่ย ลักษณะนี้ครับสโลกลางโอเคครับ มาดูท่อนโซโล่จบนะครับ สาย3ช่องที่9ลงมาสาย2ที่10ขึ้นมาสาย3ที่9ลงไปสาย1ช่องที่12 10จากนั้นถอยมาช่องที่8สไลด์ มา9สาย2ช่องที่10ขึ้นมาสาย3เนี่ยภาษานี้ สไลด์มา14คอร์ด D สาย2ช่องที่15ขึ้นมาสาย3ช่องที่14สาย1ช่องที่17 16ถอยมาช่องที่13สไลด์มา14สาย2ช่องที่15ครับตรงนี้สไลด์มา แล้วก็ตรงนี้เราจะทาบ1 2 3ช่องที่9มาดีสาย2ก่อน สาย3สาย2ที่10สาย3ช่องที่9 12สาย2นะครับ12สาย2แล้วก็มาถอยมาช่องที่10สาย3ช่อง9แล้วก็มา ช่องที่9ที่ตรงที่เราทาบอยู่เป็นนี่ ภาษานี้จากนั้นก็ยกกลางลมมาลงช่องที่10ของสาย2 pull off ดีดสลับกับดีดสาย3แล้วก็มาช่องที่12ยกของสาย2 pull off ดีดสาย3ลงมาสาย2ช่องที่10 pull off มา9สลับกับสาย3แล้วก็มาช่องที่12 pull off สลับกับสาย3สาย2ช่องที่10 pull off แล้วลงมาสาย1ช่องที่10 12 9 10ครับ ถ้าเหมือนไล่เป็น pentatonic ไล่ขึ้น10 12 9 10สาย2ที่12สาย1ที่9สาย2ช่องที่10 12สาย2ช่องที่9 10สาย3ช่องที่11สาย2ช่องที่9สายขึ้นมาสาย3ช่องที่9 11ถอยมาช่องที่7ของสาย3 9 6ของสาย3 7ขึ้นมาสาย4ช่องที่9ลงไปสาย3ช่องที่6ขึ้นมาสาย4ช่องที่7 9จากนั้นก็ถอยมาช่องที่6ของสาย4 hammer on มา7 9ลงไปสาย3เหมือนกันครับ6 7 9สไลด์มา11ลงมาสาย2ช่องที่10 9 7ขึ้นมาสาย3ช่องที่9นี่จะสไลด์กระชาก9 19 7 6หมดแล้วครับ ลองฝึกดูครับไล่ช้าๆนะครับโอเคนะครับ